สวัสดีช่วงบ่ายครับพี่น้อง เจอคนเป็นห่วงกันเนาะ อิจฉาคนมีครูดิ เอ็ดดี้ อิจฉาคนมีครูดิ อยากโดดน้ำโขงดิ วู้ย วู้ย ฮะ โอ้ย เออ
จับยัดปากนะยัง
อุ้ยแดดพี่น้องเอ้ย
ประเทศมุกดาหารมาแดดเนาะ
เธอลงบาทเธอคือแดดแท้ใช้ตบไก่ ฮะ คือว่าเนาะกูบ่เป็นพระเอกแล้วก็เลยบ่ได้สแต็กเนาะ ถ้ามึงบุกกูบ่ได้กินมื้อแรกกูโพดด่าเลยนะจ๊ะ โพดด่าเลยจ้า โอ้ ครับพี่น้องครับ แดดครับพี่น้องเอ้ย แต่แดดแบบนี้ว่าอยากไปไสเลยจักกิโลจะลงเมื่อนี่10 กิโลบ่
แม่นพ่อ
ถ้าขี่รถยังมานี่
รถกระบะ
คันใดอ่ะคันนี้บ่ รถเธอบ่
รถแม่
เลิศ อุ้ยหอม เตรียมตำแจ่วครับวันนี้ โอ้โหดูสิ เอาคือบ่มีคนมาตัก กิก บ่ ปาดแดด เจตี้แม่นำโค้งไปนี่บ่ สะพานก็ไปนี่บ่
ทางนี่กลับขึ้น
บ่ สะพานไปนี่บ่ อุ้ย ช่วงบ่ายๆนะครับ ถ่ายได้4 นาทีก็ฮ้อนแล้วโทรศัพท์ก็ได้ โอ้
มาแล้วมาบอกเราแล้ว แต่เรามาเราบอกเลย
โอ้ผักหมักบวบนี่นึ่งเนาะ นึ่งกินกับแจ่วบัดโอ้ย แดดๆนั่นน่ะเป็นตาย้านฝนร้าย แม่หนุ่ยมามื้อใดเหรอ
ไม่มีกำหนดการหรอกพ่อเอ้ย
นู่นแหละเนาะโคละปลาจีนพู้นแหล้วเนาะไกลๆเนาะ27เท่าเลยปลาจีน
พ่อก็ต้องเอารถขึ้นมาว่าแม่นบ่ คือปัญหาคือมันบ่ทันได้มีผู้อยู่นำยายยายก็กระซอกกระแซก
อ๋อ ผู้เฒ่าเนาะสิเว้าเนาะ ครับ <laughs> ป๊าดกุ้งไหม สันไหม โอ้เป็นตาฮ้อนมันโซ่เซ็กซี่เนาะนุ่มไหมนุ่มไหม ป๊าด เออ ครับ ผมสบายดี ฮ้อนหลาย <laughs> ฮ้อนจนอั่นโทรศัพท์ถ่ายก็สิบ่ได้ พู้น จิก อ่ะพี่น้องครับอย่าลืมมามากันครับมื้อแลงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ไส ตลาดไส โอ้ย มึงว่ากูอยู่ไสแต่กี้กูทำงานมุกตะวันแดงนี่ ไข่มดดอกมดแดงเต็มอยู่หั่น
ตอนนี้บักทั่วมาละ10 บาทอ้าวแขน
ไปจั่งใดรถสิออกได้ รถ อั่นออกไปแล้วมันก็เสียสิทธิ์โลดแหล้ว นอกจากขี่รถแนวอื่นไป แต่ว่าของป่าหลายอีหลีตลาดเพลินเพชรน่ะ
คือว่าเงินจี้หนูยังเห็นไหม
อีหลี มีฮอดอึ่งพู้นแหล้ว บ่ายนี้มีคำตอบนะครับ แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย อ้าวแดดบดแล้วแดดบดแล้ว อ้าวแดดบดแล้ว โอ้ก่อนหนึ่งว่ะ ก่อนเบรกก่อนหนึ่ง กะบ่มีเวียกอาจารย์ก็ทายไปซะแหละ <laughs> ทายเล่นทายหัวไปซะละ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะครับ จ้ะ จะกินอันนี้ไหมเฮ้ยกระดอกกระเจียวไหมพี่ได้ตลาด ไป แต่ว่าบ่เอารถไปเลย ถ้าเอารถไปมันสิมันออกยากมันสิมาจอดบ่ได้ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ